พี่จะบอกว่าพี่อ่ะ
ที่
อยากจะหวดหน้านี่มานานแล้วเนี่ยโดนกูแน่ <laughs> เน่เน่อยู่ไหน จงออกมาซะเฮ้ยใครอะ ไอ้นั่นใครอะ เฮ้ย อย่าวิ่งมาแล้วเว้ย
เฮ้ย มาแกเจอฉันแน่
มึงรู้จักไอ้กามโตเปล่าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย จับต่อยต่อยต่อย เจอหมัดนี่แน
โอ้ย
่หมัดขวาตรงหมัดขวาตรงลุกขึ้นมามึงลงไปมึงลงไปอยู่นี้ ตบจับเฮ้ยยืด กูจะ อย่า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 ต่อยหมวกต่อยหมวกหลุดเลย
โดนโดนอย่า โอ้ยโอ้ย
yes sir วู้ฮู้ เอาว่ะได้มาก่อนนะ1 ดาวว่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย รถของเจ้าเนี่ย เดินทางไปอุ้ยรถภาษา มึงใครขึ้นใครให้ขึ้น อ้าว <laughs> ขึ้นมาไม่ได้ละสินี่ ขึ้นมาไม่ได้ละสิ จงยอมแพ้ไปซะนั่นนี่นะจงยอมแพ้ไปซะเย้
ทำไมท่าที
เย้
แหม
อุ้ย เอาว่ะ จังหวะนี้3 2 1ไปก็แล้วตามมาตามมาดิเก่งจริงตามมาเก่งตามมาตามไม่ทันหรอกตามไม่ทันต่อยต่อยมาไม่สะกิดอ่ะมันก็แค่สะกิดอ่ะบอกเลยดูกล้ามผมก่อนดูกล้ามผมก่อนลุกกระโดด จุก ชนะ
เอาใหม่เมื่อกี้แค่ซ้อมมันแค่ซ้อมมันก็แค่ซ้อม
ออกมาแค่ซ้อมเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
ทางนี้นะนี่ ทางนี้คือรอบจริงนะเฮ้ย จังหวะนี้ เห็นแล้วฝั่งขวาวิ่งไปอย่างเต็มแรงแล้วก็โดดตุยอีจ้ะโอ้ยอุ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 ้ยหมัดน็อกหมัดน็อกเอามามา โดนเป็นไงล่ะโดนโดนโดน
อุ้ย หมวกหลุด
โดน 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 ต่อยแม่งต่อยอีกทีนึงแล้วกระโดดต่อยอีกทีนึงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะปุ๊บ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 มองดิ
โง่ อุ้ย อุ้ยโอ้หัวแตกเลย
มองเฮ้ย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 อย่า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 ไม่หล่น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 อ๋อเฮ้ยลุกขึ้นมาก่อนไอ้นวดจับไม่ได้ดิ อ๋อฮือ แบบ
นักคือ
บอกว่าอย่าใช้หัวเดิมพันอย่าใช้หัวนี่แน่
นี่แน่
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเดินลุกขึ้นมา อุ้ย ที่นี่มัน
ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน แล้วนี่อาหารแน่ ตามมาดิเก่งจริงตามมาดิเก่งจริงตามมาดิเก่งจริงตามมาดิเด้ตามมาดิเน่ หาพี่เจอดิ
ตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ย
อ้าวไปไหน
อุ้ย อุ้ย
ชิงช้าสวง
จังหวะนี้ กระโดดใส่แล้วโหม่งแม่งเลยเอาวะ ที่ไปละเฮ้ย เดี๋ยวเจอกันนี่ เย่ชนะแล้วเราชนะแล้วทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกเลยตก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 ้
เราชนะแล วเย่ ไม่ต้องสู้ก็ชนะแล้วลาก่อนนะ
อุ้ย
แต่ เอาจังหวะดีครับผมโอ้โหแม่ขุนศึกเมื่อ อย่า
โอ้
ซ้ำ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  UFC ซ้ำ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 นี่หมัดคู่หมัดคู่แล้ว หัวโมง
ผม
เฮ้ยลุกขึ้นมา อะไร อะไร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  อุ้ยมันหมัดขวาเนาะหมัดขวาเนาะเฮ้ยอย่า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 เว้ยอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ย ตกไงเกยเลย
เย่เป็นกล้ามโชว์ไป เจ้าจงยอมรับชะตากรรมของเจ้าว่าเจ้าไม่สามารถสู้ข้าได้ยายหนู
ไม่
นี่คืออะไรวะ เฮ้ย เจอ
อุ้ย
นี่ไง นี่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 เฮ้ยเฮ้ยจับเบี่ยงไปอย่างรวดเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน็อก
ไม่ได้ อย่าอย่าอย่าโหม่งอ้อยบ้านะ ฮึบ
เฮ้ยลุกเร็วจังวะ
ฮึบ ฮึบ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 เฮ้ยเฮ้ยมันศอกซ้าย บังอาจเฮ้ยอย่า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 ไม่มีทาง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 โอ้ย
เฮ้ยจ้ะ มง
ตื่นแล้วตื่นก่อนเร็วปีเตอร์ปีเตอร์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันอะไรกันกูไม่ออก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 ออกแล้วกูจะเอาไอ้เด็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากูขึ้นไปเอากูขึ้นไปเอากู
อื ม เฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้เหรอ
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย
มาแล้วจังหวะเนี้ย
เก่งจริงก็เข้ามา เก่งจริงก็เข้า เฮ้ย เขาเรียกว่าเทคนิคนี่ไงเทคนิคลับฉบับอาจารย์แดง
โอ้ย
ไปแล้วฟุบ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 ตามมาดิตามมาดิตามมาดิตามมาให้ได้ดิตามมาให้ได้ดิตามมาให้ได้ดิฟึบฟึบฟึบผิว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  ผิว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 แน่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  มาดิเก่งจริงก็มาดิ เก่งจริงก็มาดิครับ จังหวะนี้โฮยะ เฮ้ย headbutt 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 headbutt.
ผีโศกอุ้ยตื่นเร็ว
นี่นี่นี่ตื่นเร็วมากตื่นเร็วมากนี่แน่ฮึบฮึบเฮ้ย
อุ้ยแต่แล้ว
เฮ้ยจุ๊บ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 มาซ้ายมาขวาอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรเราตื่นทันเราตื่นทันเราเชื่อเราตื่นทันเราเชื่อฮึบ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  ไม่ได้แอมไม่ได้แอม เจอหมัดกระโดดพุ่ง นี่ไงเขาเรียกหมัดหมัดล้ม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 มวยอ้อย
นี่ล้มเลยล้มเลย
เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบจุ๊บแน่ยังไม่ออกยังไม่ออกโอ้โหออกยากซะด้วยไอ้หนุ่มคนนี้ไอ้หนุ่มคนนี้มันออกยากซะด้วยมันออกยากซะด้วยฮึบนี่แน่อ้อยสวยแล้วปีเตอร์ปีเตอร์เอ้ยยังไม่
แหม ไปซะ ว้าย
ยังไม่ออกไอ้หนุ่มนี้มันออกยากไอ้หนุ่มนี้มันออกยากจริงโอ้โหมันสุดจริงๆไอ้หนุ่มนี้มันน็อกยากมากเอาว่ะแล้วนี่มันน็อกตรงนี้อุ้ยเราซ้ำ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  เอ้ย
เรา
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วไอ้มันความไม่โดน
ไป ไป
เย
พื้นไม่ยืดอะพี่พื้นไม่ยืด
้ โอ้โหเขาเรียกว่าความดื้อรั้นนี้นำมาสู่ชัยชนะยังไงล่ะ อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
มีปุ่มด้วย
ปุ่มด้วยกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มเร็ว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 
ปุ่มสีชมพูเหรอ
กดปุ่มเร็วเอาละเย
โอ้โห้
เตะด้วยอุ้ย
นี่ว่ะ
เฮ้ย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 ปลาฉลามปลาฉลามเฮ้ยปลาฉลามเฮ้ย
มาลงมา
ปลาฉลามมา
ฉลามจะชอบกับคุณ
ไม่ปลาฉลามมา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  เอ้ย มันไฟฮุบไปดิมึงโดนมึงโดนไหมเฮ้ย
อุ้ย กรรมการ
กูไปละกูไปละกูไปละอย่าไปยุ่งอย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับตัวผมอย่าไปจับตัวผมฉลามมาแล้วฉลามมาแล้วอย่าไปยุ่งกูอย่าไปยุ่งกู
ไปด้วย
เราไม่รักกันวันนี้เราไม่รักกันวันนี้ไปแล้วผมไปแล้ว
อุ้ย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 
เฮ้ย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 อย่ามาเพิ่งมายุ่งกันอย่ามายุ่งกันฉลามมาแล้วมึงโดนฉลามกินไปซะจงโดนฉลาม เฮ้ยอย่า นี่มันเทคนิคลับซ่อนเงื่อนเทคนิคลับซ่อนเงื่อนฮึบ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 อุ้ยอุ้ยเออ
ไปซะฉลามแดง เด็กบ้านข้ามัน
ไม่ได้แอบหรอกบอกเลย เฮ้ย เฮ้ย
มาแล้วฉลามมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
ล้อมหน้าล้อมหลังล้อมซ้ายล้อมขวาเลย
ฮึบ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 อ้า หางฉลามฟาดเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกตัว
อุ้ย เอ้ยฉลามแดกกูฉลามแดกกูแล้วฉลามแดกกูแล้วฉลามเอากูไปแล้ว เฮ้ย